สายไฟครับคุณผู้ชมครับ บางคนก็ต่อถูก บางคนก็ต่อผิดนะครับ ต่ออย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันครับ แต่เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเทปพันเกลียวมันหลุดหรือว่ามันขาดนะครับ ใช้ไปนานๆ มันสายไฟแบบนี้ครับ อาจทำให้มันช็อตหากันได้นะครับ หรือว่ามันจี้กันแบบนี้ครับ อาจให้เกิดอันตรายต่อบ้านเรือนของเราหรือว่าไฟไหม้ได้นะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการต่อสายไฟครับ แบบถูกวิธีนะครับ ต่อยังไงต่อด้วยวิธีไหนครับ ไปนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำวิธีครับ วิธีต่อสายไฟนะครับ เวลาเราต่อสายไฟนะครับ ส่วนมากแล้ว เราจะต่อผิดผิดถูกถูกนะครับ ต่อยังไงครับ ต่อด้วยวิธีไหนครับ ไม่ให้ไฟฟ้าเสถียรหรือว่าเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ ไม่เกิดช็อตหรือว่าไหม้ได้นะครับ วันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาต่อสายไฟแบบง่ายๆครับ โดยที่เราไม่ต้องให้ไฟฟ้าช็อตหรือว่าไฟฟ้าเสถียรนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ หรือว่า spark นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการต่อสายไฟกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สายไฟครับ สายไฟมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ เวลาเราต่อครับให้เราวัดขนาดครับ จากตรงนี้ครับ ให้เราตัดนะครับ ตัดตรงนี้ครับ ให้เราปอกครับ ปอกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ เราก็มาปอกตรงนี้ครับ นี่ครับ เวลาปอกมันจะได้อย่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับเวลาต่อครับ ให้เราต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ครับ ให้เราพับมาด้านนี้ครับ นี่ครับเวลาต่อครับ เสร็จแล้วให้เราพันสายไฟครับ พันสายไฟไปครับ ตรงนี้เสร็จแล้วครับ อีกข้างหนึ่งครับ ให้เราวัดเลยครับ เราไม่ต้องเอาชนกันนะครับ เราจะทำห่างๆนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ ตัดตรงนี้ครับ บอกตรงนี้ครับ อีกข้างหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้เราก็ปอกตรงนี้ครับ เวลาต่อก็ต่อเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเทปพันสายไฟครับ ให้เราพันอย่างนี้ครับ พันไปเลยครับ แล้วอันนี้เราก็พับลงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มันจะอยู่คนละโซนกันนะครับ สายไฟของเราที่เราต่อนะครับ เวลามัน spark หรือว่าใช้ไปนานๆนะครับ เทปพันเกลียวหลุดหรือว่าขาดนะครับ มันก็ไม่มาชนกันครับไฟครับ เพราะว่ามันอยู่ห่างกันนะครับ แต่ถ้าเราต่อโดยวิธีเดิมๆนะครับ เวลาเทปพันเกลียวหมด หรือว่าเทปพันเกลียวหลุด ไฟมันก็ spark กันนะครับ เวลามันมันชนกันนี่ก็เกิดอันตรายได้นะครับ แต่แบบนี้ไม่มีแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เราต่อแบบนี้ครับเสร็จแล้วให้เราพันครับ พันเทป พันสายไฟครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับในการต่อสายไฟครับ ต่อแบบนี้ไม่เป็นอันตรายแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการต่อสายไฟในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ